ารณาดูทำไมเขานี่มั่นคงมันมันทรงแบบพีระมิดเนี่ยนะทำไมเขาอันนี้น่าดูแต่เราว่ายิ่งบริษัทใหญ่ปัญหามันก็ใหญ่ใช่ไหมเครียดก็เครียดมันก็ธรรมดานะใช่ไหมอ่าอันนี้เรามาดูอีกอันหนึ่งอันนี้ของ นักร้องอะไรไม่รู้อ่าอันนี้น่าจะทำทำมากได้น้อยนะ อ่าอันนี้ของโอบามา แต่มาไม่ได้ไปเจอโอบามานะแค่ไปเจอทักษิณนะอ่าโอบามานี่เป็นไงบ้างแม้ชื่อ โอบามาเครียดไม่เครียด ไม่เครียดเห็นไหมดูข้างในนี่ไม่เครียดโล่งแต่ปัญหาเราจะไปเจอโอบามาง่ายไม่ง่าย ฮะ เจอยากแน่นอนดูเขาปิดประตูเห็นไหมเขาปิดตัวปิดปิดทางเข้าเนี่ยเราต้องมีอะไรนะด่านไม่รู้กี่ด่านกว่าจะไปเจอกว่าจะไปจับมือได้นี่ต้องเสียเวลาเยอะเหมือนกันอันนี้ก็ไม่ธรรมดาไหม อันนี้ด้านหน้าด้านหลัง ด้านหน้าเป็นนี้ด้านหลังเป็นอย่างนี้ เออฮะ คนใหญ่อ่ะ ใช่คนใหญ่คนโตเขาเขาเขาปิดไว้ใช่ต่อไปอาตมาก็ต้องปิดไว้บ้างใครจะมาเจออาตมาอาตมาปิดไว้แล้วต้องผ่านด่านตรงโน้นก่อนผ่านไอ้แจ็คก่อนแล้วมาผ่านอะไรห่านก่อนแล้วไปผ่านอาตมาถึงอาตมามาถึงอาตมาห่านต้อง เลี้ยงบริการไว้สักตัวสองตัวเนี่ย อืม ใช่ปัญหาเรื่องเครียดหน่อยใช่ เข้าตัวยากนะแสดงว่า อันนี้อะไรนะ อโน นายกรัฐแคลิฟอร์เนียหรือว่ารัฐอะไรนะนะที่เป็นอันนี้แคลิฟอร์เนีย ฮะ ตัวยาละเอียดเขาว่าเครียดเนี่ยเครียดเห็นไหมเพราะว่าแน่นอนเลย เป็นระดับปลัดเราไม่ไม่เชื่อเรามาถามดินายอำเภอปลัดนายกเลยมันต้องเครียดแน่นอนเพราะว่าดูแลคนเยอะใช่ไหมเออมันต้องมีปัญหาแน่นอนเลย เอ้ยนี่นะก็คือ你印给阿แจ็ค印给แอนนี่印给他们那个英文那个在那里给他印大概几份呢？二十份这样，你你算算看，啊，อันนี้ใครเอ่ย เออที่ว่าไหม ทักษิณเครียดไม่เครียด นะ ไม่มีที่อยู่เลย เออโล่งเลยไม่ไม่เชื่อเราลองทำก็ได้นะเราทำนามบัตรแบบทักษิณก็ได้เออว่าจะได้มีที่อยู่ไหมหรือว่าอะไรเออ
ด่ามันเลยพี่ผมไม่อยู่กับมัน
นี่อันนี้ยิ่งลักษณ์เห็นไหม อันนี้สตีฟจ็อบ สตีฟจ็อบเป็นไงบ้างนามบัตรสตีฟจ็อบก็ง่ายเหมือนกันนามบัตรเนี่ยยิ่งเราทำง่ายเรียบง่ายยิ่งอ่านง่ายมันก็ยิ่งง่ายง่ายนะชีวิตเราก็จะง่ายๆยิ่งมีอะไรเยอะๆ เต็มไปหมดลายไปหมดเนี่ยมันก็จะยิ่งปวดหัวนะ
ไม่มีเครื่อง
โอเคมาดูต่อไปใกล้หมดละโลโก้ โลโก้เนี่ยห้ามมีอะไรนะมีวงกลมอ่า
จะเอาตังค์อย่างเดียว
มีวงกลมมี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 กรอบมีกรอบอ่าเมื่อก่อนเราจะเห็นนะไอ้ตำหนักอาตมาถ้าเราเห็นภาพ เก่าๆที่โลโก้อาตมาจะมีกรอบวงกลมตอนหลังเนี่ยอาตมาเอากรอบออกปุ๊บเมื่อก่อนอาตมาก็มีมีดังมีชื่อเสียงเฉพาะประเทศไทย ตอนหลังเอากรอบออกปุ๊บอาตมาไปเอเชียละตอนนี้ไม่มีกงไม่มีกรอบไม่มีอะไรเลยไม่มีชื่อด้วยอาตมาไปทั่วโลกเลย ที่โลโก้อินหยางเห็นไหมอันนี้ของซือจี้อันนี้ของฝอกวางซัน เนี่ยถ้ามันมีกรอบเนี่ยเหมือนเราเห็นต้นไม้ที่อยู่ข้างหน้านี่ไหม ต้นไม้ที่อยู่ในอันนี้เขาเรียกว่าคุ้น ต้นไม้ที่อยู่ในกระถางมันรากมันสามารถเจริญเติบโตไปไหนได้ไหมไม่ได้มันมีจำกัด อันนี้คุ้นแปลว่าอะไรนะ เครียดคุ้นคุ้นเครียดหรือว่าเนี่ยเหมือนกับฮะคุ้นคิดอะไรมันไม่สามารถเจริญเติบโตมันมีกรอบมีลำบากมันไม่นี่ก็เปรียบเสมือนคน คน คนคนคนคืออะไรคนที่อยู่ในคุกอะเห็นไหมคุกที่ใหญ่ที่สุดคือไหนอ่าอะไรนะฉนวนกาซาที่กำลังระเบิดอยู่ตอนนี้เห็นไหมมันอัดไว้คนเป็นล้านล้านก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันอยู่มันไม่ให้ไปโน่นไม่ให้ทำนี่มันจนเครียดเครียดเครียดมันจนสุดท้ายมันก็ระเบิดสักหน่อยมันก็ยิงอิสราเอลเนี่ยพอมึงทำไมไม่ปล่อยให้คนอิสระคุณจะไปไหนไม่ได้มันอันนี้เนี่ยที่ว่าเนี่ยมันอะไรพอเครียดปุ๊บระเบิดเลยใช่ไหมอ่าเนี่ยอันนี้เนี่ยคนที่อยู่ในคุกมันก็ไม่สามารถที่จะไปทำอะไรได้ไม่มีอำนาจถึงจะใหญ่โตโมโหลานไงสุดท้ายก็คือว่าไม่มีไม่สามารถแสดงกายภาพได้นะเครียดคนคุกขี้คุกโอเคต่อไปสีปูตุ้ยบอกไปยัง เมื่อกี้สีบอกไปตั้งแต่แรกใช่ไหม บอกแล้วโอเคสีก็ไม่ต้องก็ได้นะสีนี่สมมุติว่าเราทำงานเกี่ยวกับการนวดเนี่ยเราก็จะเอาสีอะไร นวดนี่สีเขียวนะสุขภาพเนี่ยดียิ่งเราขายหยุกขายยาขายเภสัชด้วยสีเขียวเดี๋ยวสีนี่เดี๋ยวจะมาจะมาเสริมช่วงวันสุดท้ายเกี่ยวกับบูโดบูโดอะไรเกี่ยวกับเรื่องบูโดนี่เดี๋ยวมันก็มาเสริมนะอ่าสีเขียวเนี่ย ไม้เสริมเลยนะไฟไฟเสริมดินดินเสริมทองทองเสริมน้ำน้ำเสริมไม้เนี่ยจะมีหลายสีถ้าในนามบัตรเรามีหลากสีหลายสีเนี่ยก็จะทำให้เราอะไรนะ ไม่ชำนาญไม่เชี่ยวชาญ มันต้อง สักสองสีก็พอละนะสองสีนี่คือว่าเอาสีเขียวกับสีฟ้าหรือว่าสีเขียวกับสีแดง หรือว่าสีทองกับสีน้ำตาลหรือว่าอะไรสีที่มันส่งเสริมกันทำนองนี้
ก็เลื่อนเอาค่ะอยากฟังไหนก็
แต่สีสองสีนี่ห้ามอยู่ด้วยกันนะสมมติว่า น้ำข่มไฟไฟข่มทองทองข่มไม้ไม้ข่มดินดินข่มน้ำเนี่ยสองสีเนี่ยไม่ควรอยู่ด้วยกันให้แยกกันนะให้แยกกันมันไม่เสริมกันมันจะขัดกันท่านมีทั้งแดงทั้งอะไรนะสังเกตเรามาดูเนี่ยธงชาติธงชาติประเทศไทยมีสีอะไรบ้าง สีแดงสีน้ำเงินเห็นไหมประเทศไทยมันก็จะมีสองฝ่ายทะเลาะกันนะน้ำแดงน้ำเงินทะเลาะกันตลอดมีสีแดงสีเหลืองสีแดงนะเราดูไต้หวันเห็นไหมธงไต้หวันธงแน่เห็นไหมธงไต้หวันมีน้ำเงินกับแดงแดงกับน้ำเงินนี่เป็นไงมันไม่ถูกกันนะมีกัวหมิงตังกับมีหมิงจิ้งตังมีฝ่ายค้านกับมีเนี่ยทะเลาะกันก็ไม่เจริญ สีที่มันอยู่ด้วยกันเห็นไหมมันก็จะส่งเสริมกันบางทีแค่ชาตินึงก็รู้แล้วนะอืม อืม เราต้องดูว่าเราเราทำงานแผนกไหนอะไรไหน เราเราเราทำสาขาไหนแผนกไหนอะไรไหน นักวิชาการนักวิชาการนี่มันนักวิชาการนี่มันธาตุอะไรอ่ะ เกี่ยวกับหาธาตุไฟใช่ไหม ธาตุไฟนักวิชาการธาตุไฟแสดงต้องใช้สีเขียว อ่าสีเขียวอ่าสีเขียวนี่มันเสริมไงเสริมไฟไม้เสริมไฟไง ที่ขายออนไลน์ขายสินค้าอะไรอ่ะ เสื้อเพื่อสุขภาพนะเป็นเกี่ยวกับน้ำหรือว่ากับไม้เป็นเป็นยาเป็นสมุนไพรเป็นน้ำหรือเปล่า อ่า น้ำกับสมุนไพรเนี่ยเนี่ยมันต้องดูว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยคืออะไรถ้าเป็นธาตุไม้เราก็ต้องเป็นสีฟ้าแต่ถ้าเป็นอ่าถ้าเป็นเกี่ยวกับน้ำเราก็ต้องสีทองมันจะมาเสริมกัน อ่าธาตุทองใช่ไหมอ่าใช่แต่ถ้าเป็นเราขายเกี่ยวกับทองเราต้องเป็นธาตุดินอ่ายกตัวอย่างนะสมมติว่าเราเปิดร้านทองเนี่ยเราต้องไปหาคนคนประเทศไหนคนคนคนธาตุไหนไปไปไปเป็นพนักงานเราลองเราดูสิ
จีน
อ่าธาตุดิน มีนะลูกศิษย์อาตมาคนหนึ่งนะโอ้โหแกไปอยู่ร้านทองร้านทองขายดีมากๆเลยเพราะอะไรแกอยู่ธาตุดินแกเป็นธาตุดินอ่าแกธาตุดินเนี่ยแกไปอยู่ร้านทองขายช่วยขายทองโอ้ร้านทองมีคนมาซื้อเยอะเนี่ยมันไปส่งเสริมอ่าส่งส่งเสริมกันอ่าดินเสริมทองอ่าสมมติว่าถ้าเราเปิดร้าน วัสดุก่อสร้างพวกเหล็กพวกอะไรแล้วก็เหมือนกันไปหาคนพวกธาตุอะไรนะธาตุดินเนี่ยไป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 ช่วยขายก็ได้อ่าทำนองนี้ อ่า แต่ถ้าโอเค นักนักบำบัดจากกระดูกนี่จะเอาสีอะไรสีเขียวอ่าสีเขียวนี่บ่งบอกถึงการรักษานะอ่าบ่งบอกรักษาสีเขียวเนี่ยโลโก้ไม่ว่าการแพทย์ทั้งหลายโลแผนไทยสีเขียวโลโก้สาธารณสุขสีเขียวนะคุณหมอที่อยู่ห้องผ่าตัดก็แต่งตัวสีเขียวอะไรเขียวเนี่ยเพราะอะไรที่ใส่สีเขียวปุ๊บเนี่ยคนไข้เห็นเราเนี่ยปุ๊บหายไปครึ่งหนึ่งละไม่ต้องอะไรมากอย่างกับเราเห็นคุณตูคุณตูนหน่อยไหมใส่เสื้อเขียวๆเนี่ยได้ไหมกำลังดูโทรศัพท์อยู่นะเขียวๆไปเห็นปุ๊บก็เขียวเลยไหมก็หายแล้วเนี่ย
แล้วอย่างธาตุทองนี่ควรมีอาชีพอะไรคะ
ธาตุทองเนี่ยไปคนที่ขายธาตุทองอาชีพอะไรทำมาขายขายที่ดิน เป็นนายหน้าที่ดินอสังหาริมทรัพย์เพราะดินเนี่ยจะไปเสริมอ่า อันนั้นยกมืออะไรเอ่ย เอาเกาหัวเอาเกาหัวแต่ว่านึกว่ายกมือมีปัญหามีปัญหาบ้างมาเลยเออบางคนที่ยกหูมาได้ต่อยมาหรือเปล่าแล้วจะอะไรอ๋อไม่ใช่นะ โอเคเกาหัวเฉยๆนะเนี่ยอืม เราสังเกตไหมโลโก้ของอะไรนะ Google เห็นไหมเขาครบห้าธาตุโลโก้เซเว่นก็ดีโลโก้อะไรนะ Google โลโก้เซเว่นโลโก้อะไรเนี่ยเขาใช้หลักการพวกนี้มาหมดเลยนะ
เรียนแล้วแล้วไม่ชอบ ไม่ใช่เรา เพราะว่า
อืมเขาเลยแบบว่าปุ้ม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 โลโก้เขาอ่าเราจะเห็นมีทั้งสีเนี่ยตัว
เป็นคนไม่ง้อคน และการขายที่ดินน่ะมันต้องง้อมันต้องไป
Google เนี่ย G O อะไรมันจะมีสีของมันอ่า
รอนู่นรอนี่ทำไม่ได้ ทำไม่ได้เช้ามาจะต้อง
ฮะสี่โมงกว่าละ
ไปติดป้าย
ไหนโอ้ยยังเหลืออีกเป็นชั่วโมงไงอ่า
ที่เสาไฟอะไรเงี้ยเราไม่ใช่เราอ่ะ
อ๋อลักกี้แป๊บเดียวลักกี้ใจเย็นสิ
เราไม่ใช่เราเด็กสบายอ่ะ
<coughs> อ่ะ เอ่อเราบอกไปแล้วสอนไปแล้วฟ้าเห็นไหมฟ้าอยู่ตรงไหนถ้าเราแบ่งกันเป็นสามเส้นน่ะข้างบนเป็นฟ้าตรงกลางเป็นอะไรนะเป็นคนตรงเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แล้วแบบต้องต่อรองถ้าเกิดลูกค้าต่อรองเราเราซื้อของยังต่อไม่เป็นเลยให้เรา
อ่าตรงข้างล่างเป็นดิน อ่า ถ้าเราจะ เรา
ทำยังไง
จะกับชื่ออาตมาเนี่ยเรามาแบ่งกันเลยใช่ไหม
ค่าโอนค่าอะไรต้องไปที่
อาตมา อาตมาอยู่บนฟ้าละเห็นไหมอยู่บนสุดเอ้ยเป็นไหนละ
อันนู้นอันนี้แล้วก็ถ้าเกิดเขาบอกว่าบ้านนี้ดีไหมถ้าเกิดมันไม่ดีแล้วเราต้องตอบว่าดีแล้วเราไม่โกหกอย่างเงี้ย
อ่า เนี่ยชื่อ บนฟ้าละอ่าฟ้าประทานพรให้อ่าฟ้าสูงสุดเลย
คือแบบเราทำไม่ได้อะ
บางครั้งเนี่ยถ้าเราอยากจะเป็นอะไรผู้บริหารผู้จัดการผู้นำกูรูอาจารย์เนี่ยชื่อเราต้องอยู่สูงสุดเลย
ไปเรียนแล้วอะเป็นปีนะคะลองเรียน ค่าเรียนเป็นแสน
เพราะชื่อเราอยู่สูงสุดปุ๊บเราก็สามารถที่จะบริหารควบคุมมีอำนาจสั่งการได้
เออ คือว่าพอพอพอของมันแพงใช่ไหม ค่าเรียนมันก็แพง
เราไปดูแต่พลโทตำรวจพลเอกตำรวจพลอะไร
พอขายที่ดินได้หน่อยนึงเราก็คุ้มละ แต่มันไม่ใช่เรา
ระดับผู้บริหารผู้จัดการสูงๆนะชื่อเขาจะอยู่ข้างบนหมดเลย
ไปเรียนแล้วลองแล้วมันได้
ชื่อจะอยู่บน
ทำไม่ได้
นี่แหละว่าเราทำนามบัตรเราต้องการอะไรอ่ะ
ต้องโทรไปแต่เป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าเราต้องการอำนาจเราต้องเอาชื่อไว้ข้างบนอะไรเนี่ย
เออสนใจที่แปลงนี้อยู่หรือเปล่าอะไร
บนฟ้าคุมมาเลยแต่ถ้าเราชื่ออยู่ตรงกลางนี่เกณฑ์เป็นได้แค่ไหน เป็นได้แค่คน
เราเป็นคนที่มีแต่คนมาหาเรา
คนกวน แต่ถ้าอยู่ข้างล่างนี่เลยอ่ะ
ไม่ใช่เราไปหาใครอย่างเงี้ยเราไม่ใช่อ่ะ
อ๋อดินนะติดดินคนติดดิน พวกนี้จะเหนื่อยจะหนักหน่อยอ่าทำนองนี้เลยนะ โอเคบรรทัดบรรทัดอ่าปตุ้ยมาเร่งนะบรรทัด บรรทัดนี่ให้มีกี่บรรทัดหกบรรทัดหรือว่าเจ็ดบรรทัดหรือว่าสิบเอ็ดบรรทัดหรือว่าสิบสองบรรทัดอ่าอย่าอย่าแค่อย่ามีอะไรนะอ่า
เจ็ด
อ่าอะไรห้าบรรทัดหรือว่าอะไร แปดบรรทัดหรือว่าอะไรเนี่ยนะเราจะนับฮะ
พระอาจารย์พระอาจารย์ของของแจ็คเนี่ยมันตกตายตลอดเลย
ตกตายอ่ะไม่ใช่มั้ง
เนี่ย
ในในเดี๋ยวจะมานับให้ดู
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นะเอ้ยของแจ็คไปไหนอ่ะ ไหนไหนมานะ
เกิดแก่เจ็บตาย
นี่ไงอ่าเนี่ยมีตัวเลข lucky number ด้วยเนี่ยเกิดแก่ อ่า เจ็บตายทุกเกิดนี่ไงตัว เอส ซี บี นี่ก็มีไง อ่าตัวนี้เห็นไหม ตัวนี้มันมีตัวหนังสืออยู่เห็นไหมเกิดแก่เจ็บตายทุกเกิดเห็นไหมอันนี้ก็เกิดแก่เจ็บตายทุกเกิดเห็นไหมอ่า
อ๋อ ว่า คิว อาร์ code ก็นับหนึ่ง
คิว อาร์ code ก็มีมีแถวยังไงเอส
นับหนึ่ง
บี เนี่ยนะ
อ๋อ
อ่าใช่ไหม โอเคนับให้ตกลงเจ็ดนะอ่าตกลงเจ็ดนะโอเค อ่าทำไม นามบัตรเราถึงต้อง เปิดตรงกลางอ่าทำไมถึงต้องเปิดตรงกลางเพราะอะไรเปล่า เพราะเรามองเห็นประตูไหมประตูบ้านดินตรงนั้นไหม ประตูอันนี้เขาว่าเหมือนอ่าภาษาจีนว่าเหมือนเหมือนแปลว่าปินตูนะภาษาอินโดว่าปินตูแปลว่าดอหรือว่าเหมือนเปิดไปปุ๊บเนี่ยเปิดปุ๊บเห็นไหมเราทำธุรกิจเราต้องเปิดใช่ไหมแล้วถ้าแต่ถ้าเราไปปิดอ่ะ ถ้าเราไปปิดอย่างเงี้ยประตูเนี่ยประตูปิดก็คือว่า ทำไม่ต้องทำธุรกิจละอ่าหยุดละวันนี้วันอาทิตย์หยุดปิดประตูเห็นไหมถ้าปิดอันนี้คำว่าปิดเห็นไหม เราดูลายตาไม่ปิดเนี่ยลายตาเลยไม่ปิดอ่าถ้าเราทำนามบัตรเราปิดปุ๊บเนี่ยใครจะเข้ามาหาเราเข้ามาไม่ได้ทำไมถึงเขาหลงทางหาเราวนไปวนมาหาไม่เจอเพราะเราไปปิดประตูเราเองเราไม่ได้เปิดเห็นไหมอันนี้ปิดเป็นตัวเก่าอันนี้เป็นปิดตัวใหม่แปลว่ากวนนะกวนอ่าอันนี้อ่าอันนี้อันนี้อันนี้เหมือนอ่าไหมประตูอ่าอันนี้กวนพอเราไปปิดปุ๊บคนก็ไม่เข้ามาหาละหาไม่เจอละอ่าคล้ายๆว่าเราเราไม่รับแขกละนะ โอเค มาสุดท้ายที่จริงอันนี้มันจะมีความหมายเหมือนกันนะเห็นไหมหนึ่งสองเจ็ดสี่เก้าห้าแปดหกสามนะเลขหกของสูตรของ number power เนี่ยเป็นลาภเป็นเงินเป็นทองนะอันนี้จะเป็นเจ็ดนี่มนุษยสัมพันธ์หนึ่งนี่โบโก้สี่นี่อะไรเนี่ยนะสองทีมงานสามนี่เจรจาสื่อสารเลขหกเลขแปดนี่ของของ number power นี่แปลว่าเครียดนะไม่ดีนะห้านี่ปัญหาอุปสรรคดูเรามาดูขาโต๊ะถ้ามีห้าขาเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือว่าอะไรมันจะเจอปัญหา โอเคสรุปแล้วเรามาดูละอ่าเราเห็นไหมหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้านี่มาจากไหนมาจากตัวนี้อ่า lucky number โอเคอ่าใกล้จบละ ฮะ
ไอ้ลัคกี้
lucky number อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วบวกเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาเสร็จปิดพิธีอะไรแล้วเดี๋ยวจะมาจะเขียนแจกแผ่นทอง lucky number ให้พวกเราคนละแผ่นแล้วก็เราจะมีแต่ตัวเลขข้างในนี่เราไปหาความหมายเองนะจะมาขี้เกียจอธิบายนะอ่าโอเค
กล่องอะกล่องกล่อง
เดี๋ยวเขาจิบน้ำชาสักหน่อย
มันไม่ค่อยดี
อ้าวใครจะยกตัวอย่างเร็วขึ้นมาไม่ต้องไม่ต้องขึ้นอ่ะ ยกมือขึ้นอ่าเอาละอันนี้อ่าใครนะ อ่าคุณไอซ์อีกละอ่าไม่เป็นไรให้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 อะไรนะอ่าอาตมายกตัวอย่างสักสองเคสพอพอละอ่า คุณไอซ์ใช่ไหมอันนี้อันนี้อาตมารออีกคนหนึ่งก็พอละโอเคเนี่ยอันนี้เป็นวัน วันอันนี้เป็นเดือน อันนี้เป็นปี